คลิปนี้ทำเพราะความชอบนะครับผม
You will know you're reborn tonight. Must be right that I stay by your side.
เอาละครับต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก่อนเลยนะครับผมก่อนที่จะพูดนะฮะ คือเรื่องนี้ฮะอนิเมะเรื่องนี้นะฮะมีชื่อว่า Tate no yuusha no นาริกะ นาอารินาการินะฮะเออผู้กล้าโล่ผงาดของเรานี่เองนะฮะคือผมรู้นะฮะว่าทุกคนที่ดูช่องผมนะฮะที่ยังดูนะเออเคยดูอนิเมะเรื่องนี้กันหมดแล้วนะครับเพราะว่าผมเคยแนะนำไปแล้วนะที่กลับมาแนะตอนนั้นผมแนะนำในสามอนิเมะพระเอกไม่เคยยอมแพ้นะฮะ อ่ารอบนี้จะมาแนะนำแบบจริงจังนะฮะหรือว่าถ้าใครดูแล้วก็ ปิดก็ได้ฮะหรือว่าจะดูต่อก็ยิ่งดีฮะ <laughs> โอเคฮะก่อนที่เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้นะฮะก็ผมขอบอกก่อนแล้วกันนะว่าอะไรนะผมจะกลับมาทำคลิปบ่อยๆแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะฮะผมเพราะช่วงนี้ รู้สึก ตอนนั้นช่วงแรกๆรู้สึกท้อนะครับผมโอเคครับไปไปเฮ้ยอย่าดราม่าดิเออกลับเข้าเรื่องไป นะครับผมเล่าถึงเรื่องย่อเลยฮะไม่สนละ <laughs> อิวาทานินะฮะนาโอฟุมิคือชื่อพระเอกของเรานะคือ เป็นเด็กหนุ่มธรรมดานะที่จะแสนออกจะมืดมนนะฮะเด็กน้อยนะฮะถูกอัญเชิญไปยังต่างโลก ต่างมิตินะฮะเอาง่ายๆคือมาต่างโลกนะฮะเพื่อเป็นผู้กล้าแห่งโลกเออแม่งได้ผู้กล้าแห่งโลกด้วยแต่เพียงแค่เริ่มผจญภัยได้ไปแค่สามวันนะฮะก็ถูกเพื่อนพ้องหักหลังนะฮะอืมจนสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ความเชื่อมั่นในตัวเพื่อนมนุษย์สิ่งที่นาโอฟุมิมี นาโอฟุมิผู้สูญเสียความเชื่อใจนะฮะในตัวผู้อื่นนะฮะหมดสิ้นเลือกที่จะทำ คือสิ่งใดนะฮะกันแน่นะฮะก็คือ เหมือนเราให้เราติดตามเรื่องของพระเอกของเรานะฮะว่า เขาโดนหักหลังนะฮะแล้วก็โดนทุกรสชาติครบรสทุกรสชาติของโลกนี้ทำให้เขาจะต้องทำดำเนินชีวิตอย่างไรนะฮะ อืมเรื่อง <laughs> เรื่องนี้นะฮะมีเป็นแนว action adventure comedy ดราม่าแฟนตาซีโรแมนติก แล้วก็อะไรวะไม่รู้นะฮะหมดแล้วนะครับผม เรื่องนี้คืออะไรนะผมชอบอยู่ฉากหนึ่งนะฮะฉากตอนที่ลาฟทาเลียเจอพระเอกเรานะฮะอืมทุกคนก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้ววะผมเชื่อว่าทุกคนเคยดูนะฮะ แล้วก็ฉากตอนสุดท้ายของอะไรนะ Tate no yuusha no นะฮะ ฉาก สุดท้ายนะครับผมของอ่าเรื่อง Tate no yuusha no เนี่ยครับผมเป็นฉากที่กินใจโคตรๆนะฮะตอนที่ลาฟทาเลียแบบ โอ้โหสุดยอดกอดพระเอกยังเฟี้ยวนะผมเออเรื่องนี้นะ เรื่องนี้นะฮะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะอย่าลืมไปดูนะคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมก็อย่าลืมไปดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำครับเดี๋ยวผมให้ดูวิดีโอก่อนจบแล้วกันนะครับผม ชอบเพลงเขามากเลยนะฮะผมเพราะว่า สิ่งที่ผมดู และสิ่งที่ผมแนะนำให้ทุกคนดูนะครับเป็นเรื่องที่ อะไรนะไม่ตับจนเกินไปอย่างแน่นอนนะผมสำหรับทุกคนที่ตับไม่แข็งแรงเหมือนผมนะอย่างผมเนี่ยตับไม่ค่อยแข็งแรงนะผมทุกคนต้องเข้าใจนะว่าช่องผมไม่มีอะไรจะทำแล้วนะ คือผมหมดหมดแบบหมดไฟอ่ะคือท้ออ่ะนะฮะเออก็ขอดึงดราม่านิดนึงนะฮะก็ แบบว่าตอนนี้เริ่มเริ่มมีไฟขึ้นมาเล็กน้อยนะฮะคืออยากจะทำคลิปมากขึ้น นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไลค์แชร์ Subscribe นะครับผม ก็อย่าลืมนะฮะก็แล้วเจอกันนะฮะอืม เจอกันคลิปหน้าครับผมผมจะลงคลิป ลงคลิปวันละคลิปเลยแล้วกันนะครับผมเจอกันพรุ่งนี้ครับบ๊ายบายครับ
抜け殻みたいな空に何を見ていた。目覚めた理由ですらわからなかった。信じることにひどく怯えていた。だって全部捨てたんだ。こんな世界ならもう消えてしまえと。